ครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เขาค้อกันนะครับผมไปที่พักนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามจะบ่ายสามแล้วนะครับทุกคนก็ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนใกล้จะตกแล้วนะครับทุกคนนี่ดูบรรยากาศข้างหน้านะครับ ก็ฟ้าก็ถือว่าสลัวสลัวนะครับทุกคนบรรยากาศกำลังดีไม่ร้อนมากครับผมมาตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับตอนนี้เราก็แวะกินข้าวข้างทางนะครับผมเพราะว่ามีคนหิวครับ อยากกินไก่ย่าง มาภูทับเบิกต้องกินไก่ย่างวิเชียรบุรี
และแล้วดูเหมือนว่าความซวยในการกลับมาเดินทางครั้งใหม่ของผมได้เริ่มขึ้นจากจุดนี้ กับร้านอาหารที่ต่างถิ่นและรสชาติก็แปลกใหม่ หลังจากเติมพลังกันเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางไปยังจุดหมายที่เราจะไปถึงในวันนี้ ตลอดเส้นทางที่เราเดินทางผ่านนั้นมันช่างสวยงามเหลือเกิน ผมรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอีกครั้งที่ได้กลับมาทำอะไรแบบนี้ที่ตัวเองชอบ
อุ้ยมีหมอกด้วยอ่ะ เห็นไหมมีหมอกด้วยทุกคน
และในทันใดนั้น navigator ก็พาผมออกจากเส้นทางหลัก ตลอดเส้นทางนั้นช่างเปลี่ยวและว้าเหว่ไร้สัญญาณมือถือไร้ซึ่งบ้านผู้คน ณ เวลานี้ถ้ารถเสียหรือมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาคงไม่มีใครมาช่วยเราแน่นอน และสุดท้ายนั้นเหตุการณ์อย่างที่คิดก็เกิดขึ้นครับ
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วครับสภ.เขาค้อ
นี่ไงอยากมีคอนเทนต์ไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อยคอนเทนต์รถเสีย จบ
ไปติดสปอตไลท์ช่วยเต้ก่อนนะ
เรียบร้อย นอนโรงพักครับวันนี้ โอ้ยจะบ้าตายจะสี่โมงแล้วทุกคนยังไม่ถึงเลยอ่ะเออตำรวจต้องดีใจผมมาดักหน้าสอนอเลย
ดูเหมือนว่าผมต้องย้ายสัมภาระและอุปกรณ์ต่างๆลงจากท้ายรถอีกครั้ง เพื่อนำไปขึ้นรถของพี่ๆตำรวจที่จะไปส่งเราณจุดหมายในวันนี้
นี่ครับรถส่วนตัวผมมารับแล้วตอนนี้ โชเฟอร์ พี่ตำรวจบริการดีมากสภ.เขาค้อนะครับ บริการทุกระดับประทับใจ
นอกนั้น
ต้องขอบคุณพี่ๆตำรวจสภ.เขาค้อมากๆเลยครับ
มีอะไรต่อไหม ลกใหม่นะครับผม
ครับ
เรื่องที่นั่งได้ตามสบาย
เรียบร้อยกว่าจะถึง เป็นไงบ้างครับพูดเรื่องชะตากรรม
งงค่ะ แต่ก็ดีค่ะ มารถเก๋งกับรถตู้
สี่โมงแล้วยังไม่ถึงเลย ทุกคนคือตอนนี้คือเหนื่อยมากอะ ออกจากกรุงเทพตอนเก้าโมงตอนนี้สี่เป็นเวลา กี่โมงแล้ว สี่โมงยี่สิบ ยังไม่เข้าที่พักเลย แล้วคือไม่รู้จะได้พักกี่โมง เหนื่อยมาก
มาถึงแล้วครับ บรรยากาศก็ ดี ดีเหมือนอยู่บ้าน อากาศก็ดีมากเลยครับ วันนี้ น่าจะเป็น หมอกหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ไม่แน่ใจหรือว่าฝนมันกำลังจะมา อากาศก็ดีมากครับ ออกมาจากกรุงเทพตั้งแต่ เก้าโมงเช้าตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในห้องพักกันนะครับ ทุกคน อันนี้จะเป็นวิวข้างหลังนะครับที่เรา จะเห็นออกไปข้างนอก นี่ก็จะเป็นภายในห้องนอนนะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้จะเป็นในห้องน้ำนะครับทุกคน ห้องน้ำก็แบบเอาดอเลยครับเฟี้ยวจัดก็คือนั่งขี้แบบเห็นกันหมดอ่ะอืออุ้ย อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้เลย นี่ ห้องน้ำก็ดีนะแต่มันโอเพนเกินไปผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนกันนะครับทุกคน ว่ามันจะ อลังการขนาดไหน โอ้สวยมาก วันนี้แขกรับเชิญของเราชื่อว่า น้องอ้ำจิบิคุมิโยะโชระ ตาจารีจ้านัง
ซาดาดาดำดำซาดาดาด
นี่จะเป็นบรรยากาศที่พักนะครับ
ำ ซาดาดาดำ
วันนี้มากับลูกกระจอก
ไม่ใช่ค่ะ เพื่อน
เพื่อนโอเคเป็นเพื่อนวันนี้ที่เรามากันน่าจะต้องตอนเช้าครับทุกคน นี่เรามาดู รอบๆที่พักนะ
เขามีอาหารเช้าไหม
มีอาหารเช้าให้ด้วย
ว้าว
แล้วก็ตอนดึกเราจะไปกินหมูกระทะกันนะครับ
หมูกระทะเหรอ
ตอนแรกผมกะว่าจะ ไม่ จะเช่ารถแล้วแล้วทีนี้ก็เออเอารถเองมาดีกว่าสรุปก็ หนักกว่าค่าเช่ารถอีก <laughs> ก็ตามนั้นครับตอนนี้ก็ไม่รู้จะได้กลับกรุงเทพวันไหนครับทุกคนน่าจะอีก หลายวันอยู่ ก็อยู่เที่ยวที่นี่ไปก่อนครับ
ฝนที่เดินทางมาพร้อมกับผมในวันนี้ ในการที่ผมกลับมาเริ่มเดินทางใหม่อีกครั้งหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุ ถือว่าเป็นการต้อนรับการกลับมาเดินทางของผมที่ดีมากๆเลยครับ
หกโมงยี่สิบสี่นะครับทุกคน อากาศบรรยากาศก็ดีมากเลยดู เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยครับทุกคน ตอนแรกที่ผมมามัน ยังจ้าเกินประมาณสี่โมงมันจ้ามากเลย แล้วก็จะมาลงอ่างนะครับผม
หมูกระทะยามเย็นในยอดเขาในเวลานี้ มันเป็นอะไรที่ฮีลใจได้มากที่สุดเลย ณ เวลานี้ อะไรจะมีความสุขไปมากกว่าการกินหมูกระทะกับวิวหลักล้านแบบนี้
มาเที่ยวรอบนี้คือไม่มีอะไรเป็นใจเลยคือสุด คือนั่งกินหมูกระทะอยู่ดีๆเมื่อกี้ ต้องย้ายมาข้างล่างฝนตก สุดสุดจัด คือแบบ มาเที่ยวรอบนี้สุดยอด คือคอนเทนต์ได้ตั้งแต่ยังไม่ถึงจนถึงตอนนี้ก็ ได้คอนเทนต์ยังไม่หยุดไม่หย่อน ฝนตกช่ำๆกูกินหมูกระทะใช่ไหมแต่น้ำซุปมันไม่ใช่นะหมูกระทะไอ้เหี้ยน้ำฝน ไอ้นี่อ่ะฮากว่านั้นอีกแม่งทำน้ำโค้กหกใส่ที่นอนพี่เขาต้องมาเปลี่ยนให้ โอ้ยกูจะบ้าตายกูสงสารพี่เขามากเลยแม่ง ตอนนี้เราก็กินหมูกระทะเสร็จกันเรียบร้อยแล้วครับ บอกเลยว่าคลิปนี้โคตรทรหดเลย เจอแต่คอนเทนต์แต่ละอย่างอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำไหมเนี่ย
เช้าวันที่สองแล้วนะครับ วันนี้ก็ตื่นมาหกโมงหมอกมีอยู่นิดนึง เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนเมื่อคืนฝนก็ตกหนัก มีอยู่นิดนึง ตรงนั้นนิดนึง เอาจริงๆ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่กลับมาทำ YouTube ในรอบสองปีนะทุกคนก็ กลับมาคลิปแรกก็ จะรู้สึกแบบติดๆขัดๆหน่อย ที่หมายความว่าสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในคลิปอย่างที่ทุกคนเห็นไปวันนี้ ก็ ทำให้ผมรู้ว่าการไปเที่ยวบางทีมันก็ ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้นะคือเราวางแผนไว้เยอะแต่ พอมาเจอเหตุการณ์อุบัติเหตุบางอย่างที่มันไม่คาดคิดมันก็ มีเยอะๆมันต้องดูหน้างานอีกทีอะครับทุกคน อืม
ความสุขของทริปนี้คงไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทาง แต่อยู่ที่เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาตลอดเส้นทาง เราไม่ต้องจำเป็นไปให้ถึงจุดหมายที่วางไว้ เมื่อถึงหน้างานจริงๆ เราอาจจะพอใจกับระหว่างทางก็เป็นได้
ถือว่าตอนเช้าแต่เขาพอไม่ตกให้เราก็อากาศดีวันเนี้ย อืม ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินข้าวเย็นนะ เอ้ย ไปกินกินข้าวเช้าดิ กินข้าวเย็นอะไร กินข้าวเช้ากัน แต่งตัวอาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ผมจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับผม ตอนแรกมีแผนว่าจะไปภูทับเบิกนะ แต่ก็ไม่ไปแล้วครับ น่าจะแบบมีอะไรอุบัติเหตุอีกก็เลยกลับบ้านดีกว่า ตั้งแต่ผมเที่ยวมาแม่งมีทริปนี้ทริปเดียวที่แบบไม่เป็นใจให้ผมเที่ยวเลยแบบ หมดไฟเลยกลับบ้านดีกว่า ผมว่าแบบมันอาจจะมีอะไรที่มันหนักกว่านี้ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านดีกว่านะครับทุกคน แล้วก็ที่ที่นี่เจเขาก็ใจดีมากนะ บริการดีมากเลยที่พัก
ระหว่างเส้นทางที่เราเดินทางกลับบ้านนั้น ก็มีสายหมอกมาต้อนรับอย่างขาวโพลน เพราะเนื่องจากเมื่อคืนฝนตกเป็นจำนวนมาก
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับเขาค้อนะครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อวานก็คือวันนี้หมอกเยอะมากเลยครับ โอ้โหโคตรดี ผมมาปีที่แล้วตอนช่วงหน้าหนาวหมอกก็ไม่ได้ขนาดนี้นะ ปีนี้คือหมอกเยอะมาก โอ้ยแสบตามากเลยตอนนี้
ก่อนกลับบ้านในวันนี้เราก็ไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรา ให้เดินทางถึงบ้านโดยปลอดภัย
ที่เราขึ้นมาวันนี้ อืมหมอกเยอะมาก แต่ทุกคนจะเห็นในกล้องแบบมันไม่มีแดดนะเว้ย แต่จริงๆมันมีแดดเยอะมากเลยแล้วแสบตามากเลย แดดจ้าๆเปรี้ยงๆเลย โอ้ย ตาจะบอด ถือรองเท้ามาด้วยนะกลัวรองเท้าหาย ดีมากเลยนะวัดที่นี่มีบริการถุงให้ใส่รองเท้า เพราะปกติอ่ะบางที่มันจะแบบมีคนที่แบบรองเท้าหายไง อืม ก็ถือว่าดีมากๆเลย
แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าว่าเราจะเดินทางไปไหนฝากติดตามไว้ด้วยครับ